เครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพเรียกร้องให้ภาครัฐเร่งคืนพื้นที่บ้านพักข้าราชการตุลาการเชิงดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ค่ะหลังเกิดไฟป่าลุกลามใกล้พื้นที่ซึ่งก็เป็นสิ่งยืนยันนะคะว่าพื้นที่นี้ไม่เหมาะสมในการสร้างบ้านพักค่ะ เจ้าหน้าที่และรถบรรทุกน้ำจากหน่วยงานเทศบาลตำบลสุเทพและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ระดมฉีดน้ำสกัดกั้นไฟป่าบริเวณบ้านพักข้าราชการตุลาการเชิงดอยสุเทพตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงเช้าวานนี้ ไฟป่าครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณป่าในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยตั้งแต่วันเสาร์ต่อเนื่องถึงช่วงเช้าเมื่อวานโดยไฟลุกลามไหม้ผืนป่าใกล้บ้านพักข้าราชการตุลาการทำให้เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถน้ำเข้าควบคุมก่อนจะสามารถดับไฟได้สำเร็จและจัดให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเพื่อป้องกันไฟปะทุซ้ำนายธีรศักดิ์รูปสุวรรณผู้ประสานงานเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพเปิดเผยว่ากลุ่มผู้คัดค้านประชาชนชาวเชียงใหม่และนักวิชาการที่เคลื่อนไหวคัดค้านการสร้างหมู่บ้านบริเวณเชิงดอยสุเทพเคยให้ข้อมูลแก่รัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายมาเข้าร่วมประชุมหารือโดยระบุว่าพื้นที่นี้ไม่เหมาะสมจะสร้างบ้านพักเพราะว่าเสี่ยงต่อไฟป่าและน้ำไหลหลาก ทางฝ่ายผู้เกี่ยวข้องรับไปพิจารณาแล้วแต่ก็ยังไม่มีการคืนพื้นที่ให้กับกรมธนารักษ์ตามที่มีมติก่อนหน้านี้ เมื่อไม่มีการคืนพื้นที่หน่วยงานภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องจึงไม่สามารถเข้าไปปลูกป่าคืนธรรมชาติให้กับป่าได้กระทั่งเกิดเหตุไฟป่าขึ้นก็อยากจะฝากไปยังรัฐบาลเร่งคืนพื้นที่ไปยังกรมธนารักษ์โดยด่วนเพื่อให้มีการเข้าไปดำเนินการปลูกป่าและฟื้นพื้นที่ป่าโดยเร็วค่ะ